สวัสดีครับ EP นี้พามาแนะนำตัวเครื่องมือของ Google อีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับนักพัฒนานะครับ คนที่เขียนโปรแกรม ระบบที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เราต้องการ เวลาเราพัฒนาเนี่ยตามเขาเรียก Software Development Life Cycle หรือ SDLC เนี่ยนะครับก็จะต้องมีจุดหรือกระบวนการหนึ่งที่เราจะต้องออกแบบหน้าจอนะครับ เราต้องมีการ confirm กับลูกค้าว่าอยากได้หน้าตาประมาณไหนนะครับ เราก็ต้องสร้างเป็น prototype หรือ Mock Up นะครับ ก็ในที่นี้เนี่ยผมจะสร้างเป็นเหมือน Mock Up ก็คือเป็นตัวอย่างของหน้าจอถ้าเกิดโปรแกรมเสร็จหน้าตามันจะเห็นแบบไหน แต่ถ้าเกิดเป็น prototype เนี่ยอาจจะต้องคลิกได้นะครับ ตัวนี้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยได้ในลักษณะที่เป็น Mock Up เป็นหน้าจอนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเราจะเริ่มต้นกันนะครับ ก็คือ Search Google เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือค้นหาตัว Google Stitch นะครับ พอเราเจอนะครับ เราก็เดี๋ยวเราล็อกอินด้วย Gmail Account เรา ถ้าเกิดเรายังไม่เคย ใช้เลยเนี่ย เราก็จะไม่มีตัวโปรแกรมของเรานะครับ ตัวโปรเจกต์ของเรา แล้วก็มันจะมีตัวอย่างที่เขามีเป็นตัวอย่าง template ไว้ให้ว่าถ้าเป็นเดสก์ท็อป นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู นี่เดสก์ท็อปหน้าตาที่เขาก็จะเริ่มจากการต้องการสร้าง dashboard สำหรับ indoor plant นะครับ แล้วก็ ระบบมันก็จะ gen หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างให้เราทำความเข้าใจนะครับ เราสามารถคลิก ย้อนกลับ นะครับ ไปดูตัวที่ 2 เป็นแอปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่น่าจะอยู่บน mobile นะครับสำหรับแอปตัวนี้ ดูตัวอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางว่าเราดูตัวอย่างของเขาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแอปเป็นเดสก์ท็อปเอามาดูเดสก์ท็อปอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็มันก็จะเป็นการช่วยดีไซน์หน้าจอให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสร้างของเรากันนะครับ ถ้าเรา แนะนำ ตรงตามเมนูกันนะครับ ก็คือเราอย่างนี้คือย้อนกลับ ถ้าเราทำโปรเจกต์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดลงเครื่องเราได้ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปทำให้ดูนะครับ ตัวที่เหลือ setting ก็จะบอกว่าเรามีโทเค็นอยู่ อย่างวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็เป็น0/200 ต่อวันนะครับ เป็นเครดิตที่เราได้ ถ้าเกิดเราแก้ไขรูปเนี่ย ก็จะได้ 15 prompt นะครับ 15 เครดิต นะครับ เราย้อนกลับตรงตัวนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้ถูกเอาไป train AI เนี่ย เอาข้อมูลเราอาจจะเอาไปทำให้กับลูกค้าจริงๆ เราอาจจะต้องติ๊กออกนะครับ จะได้ไม่ถูกเอาไป training คือเอาข้อมูลหรือเอาระบบของเราเนี่ยครับ ไปเข้าส่วนกลางในการเรียนรู้ว่าระบบแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ มีแนวทางเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อเวลาที่มีคน search หรือถาม เขาจะเอาข้อมูลนี้เราไป ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วย แต่ถ้าเกิดเราติ๊กไม่อนุญาตแบบนี้แปลว่าก็จะไม่ได้ถูกดึงเข้าไปในการประมวลผล AI เวลาที่คนอื่นเขาใช้งานนะครับ ก็เพื่อนๆติ๊กออกแล้วก็ เข้ามาแบบนี้ ทีนี้เราจะมาเริ่มสร้างตัวแรกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปที่ root ใหญ่เลย นี่ก็คือยังไม่ได้สร้างอะไร แล้วก็นี่เป็น new feature ที่ มันใช้งานตัว Gemini 3 Pro ดิ้งได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ prompt ที่ผมตั้งเนี่ยก็คือผมให้เขาสร้างเป็นระบบ ร้านตัดผมนะครับ ก็ให้โจทย์ว่าให้เขาสร้าง prompt มาสำหรับร้านตัดผม มีการคิดค่าบริการตัดผมแบบต่างๆ มีแพ็กเกจพ่วงในค่าบริการนะครับ สามารถตรวจสอบคิวว่างได้ สามารถจองแบบเลือกช่วงได้ ก็คือเป็นเหมือนเป็นฟีเจอร์ที่คิดว่าคร่าวๆว่ามันควรจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บอก ChatGPT ว่า ต้องการ2หลัก2 prompt 2แบบ แบบแรกก็คือ prompt เพื่อเอามาสร้าง prototype ก็จะเน้นหน้าจอ UI เนาะ prompt ที่ 2 ก็คือเน้นเอาไปสร้าง เป็นสเปคที่ชัดเจนเลย เน้นเอาไปพัฒนาต่อนะครับ ก็ อันแรกเนี่ยที่วันนี้พามาดูก็คือเรื่องของการสร้าง prompt สำหรับการ gen prototype ก็คือ UX กับ UI UI คือ User Interface นะครับ ใส่ที่ผมพาตรงส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ถนัด ที่ สร้าง prompt หรือเขียน prompt เพราะฉะนั้น ผมแนะนำทุกครั้งก็คือผ่าน ChatGPT นะครับที่ผมเรียกว่า ตัวเก่งเลยแหละครับในการสร้าง prompt มีข้อมูลเยอะในการที่จะวิเคราะห์ว่าควรจะออกแบบระบบไหนหน้าตามีสเปคเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยมาย้ำตรงส่วนของการสร้าง prompt แล้วก็มาอธิบายว่าอย่างตัวนี้เมื่อกี้ผมพูดถึง UX UI UX เป็น User Experience หมายความว่า ถ้าหน้าจอที่เขาดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ย คุณควรจะเอาปุ่มไหนไว้ตรงไหน หน้าจอทำงานไว้ด้านซ้ายด้านขวา อันนี้คือเพื่อให้เหมาะกับการใช้งาน ให้สะดวกกับการใช้งาน เพราะบางทีหน้าจอออกมาสวยมากเลย แต่ใช้งานยาก อันนี้เขาไม่เรียกว่าเป็น UX ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโปรแกรมที่ดีเขาควรจะเข้ากันก็คือ ในมุมของการใช้งานก็เป็นตาม step ง่าย ก็คือตามไม่ขัดไม่ฝืนความรู้สึกของคนใช้งาน ส่วนหน้าตาก็ออกมาดูดีนะครับ เหมาะกับระบบที่จะทำงาน นะครับ นี่คือ UX UI ตัวผมได้มาแล้วเป็น prompt ที่1นะครับ สร้างตัวนี้ ก็เดี๋ยวผม Copy ไปทั้งชุดนี้เลยนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการเอา prompt ตัวนี้ไป gen ผ่านตัว IDE ที่ผมเคย train ก็ที่เคยแนะนำก็เป็น Q-Order ตัว Trae นะครับ ตัว Anti Gravity ของ Google เอง ซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเอาไป ลองใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไป Copy ตรงนี้เลยนะครับ โอเค นี่คือเราได้ prompt มาแล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆทำตามไปทีละ step เนี่ยสามารถที่จะ ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ตรงนี้เราต้องการเป็น web app หรือแอป นะครับ ผมใช้เป็นแอปแล้วกันให้ยมอยู่บน mobile นะครับ สามารถเพราะว่าเมื่อกี้มันมีฟีเจอร์ของการจองผ่าน จองออนไลน์ได้ แปลว่าคนที่จองก็ต้องเป็นลูกค้าที่สามารถ สะดวกก็มือถือเนาะ เห็นตัวนี้ก็จะใช้ตัว เว็บไอตัวที่เป็นแอปนะครับดีไซน์ นี่ครับใส่ prompt เข้าไปแล้วก็กด gen แล้วนั่งรอได้เลย นะครับ นี่คือตัว Stitch ซึ่งปัจจุบันมันจะเป็น beta version อยู่ เครื่องมือของ Google ค่อนข้างเยอะครับ ก็เรียกว่าเป็น environment ที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลย มีทั้งโมเดล AI มีทั้งเครื่องมือหลาย ๆ ตัวที่ช่วยให้นักพัฒนาเราพร้อมที่จะ ทำงานแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น แยกงานเป็นเรื่องๆเป็นส่วนๆนะครับพวกเราต้องรู้จักเพื่อจะได้เลือกใช้ตอนที่ทำงานจริง อันนี้เป็นตัวอย่างหน้าจอที่มันออกแบบมาว่ามันจะมีประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณ 10 หน้าจอ นะครับ เดี๋ยวเรานะเรารอมันทำงานทีละ ระหว่างรอเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันสิ่งที่มันทำก็คือมันก็จะบอกว่าตอนนี้มันทำอะไรอยู่นะครับ สังเกตตรงด้านซ้ายได้ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถปรับแก้ หรือสามารถเพิ่มเติมฟีเจอร์สั่งเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ เราเรียกว่า ใช้งานไปไม่นานนะครับ ตอนนี้เรา record มา 10 นาทีนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มอธิบายเรื่องของการสร้าง prompt นะครับ ส่วนการ gen ก็น่าจะประมาณไม่ถึง 3-4 นาที เรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็นการวางไว้ ซึ่งเพื่อนๆที่เคยใช้ตัว Figma ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเนาะ เป็นลักษณะที่ แต่ตัวนี้มันจะไม่ได้ละเอียดเท่า Figma เนาะ ก็จะเป็น มองเป็นโปรเจกต์ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีเป็นเมนูให้เราเป็นโครงใหญ่ๆนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ใน Figma ได้นะ เดี๋ยวตอนที่เรา Export หรือ Deploy มาออกมาเนี่ย เราจะเห็นไฟล์แล้วเอาไปใช้ต่อได้ นะครับ นี่เราลองมาดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เรา วิธีการในการดูนะครับ ปัจจุบันมันจะ cursor อยู่ที่ ลูกศรตรงนี้เนาะ เราก็จะเลื่อน scroll ได้ แต่ถ้าเกิดเราคลิกไปที่มือเนี่ยนะครับ เราสามารถกดค้าง กดเมาส์ค้างไว้แล้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ทีนี้ถ้าเราจะซูมให้มันใหญ่ขึ้น เรากด Ctrl ค้างไว้แล้ว scroll up ครับ scroll เลื่อนขึ้นมา เราก็จะมาดูว่า โอเค มันเห็นตั้งแต่หน้าแรกเนาะ เข้ามาเราจะเจอเป็น The Barber Shop แล้วก็เห็นเป็นเมนู สิ่งที่มันก็จะมีเมนู มี Calendar มี My Booking มี Service มี Our Team นะครับ มี barber ที่มีช่างในร้านด้วย นะครับ ก็จะเป็น เห็นราคา แล้วก็มี location ด้วย อันนี้คือ มันออกแบบมาให้เราหมดเลย เมื่อกี้อย่างที่บอกผมสร้าง prompt ไว้ให้มัน gen รอไว้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมีหน้าตา ถ้าเกิดผมโอเคกับหน้าตาแล้วเนี่ย ผมก็สามารถที่จะ เอา prototype ตัวนี้ครับไปวางไว้ในตัวเครื่องมือ gen โปรแกรม แล้วก็บอกว่า พัฒนาโปรแกรมให้รองรับกับหน้าจอ เดี๋ยวมันก็จะไป สัมพันธ์กันได้นะครับ เพราะนี่คือการเป็นการเขาเรียกอะไรทำความเข้าใจเวลาที่เราคุยกับคนให้โจทย์ แล้วถ้าเกิดเป็นนักพัฒนา เราก็คุยกับลูกค้า ลูกค้าบอกว่าอยากได้ระบบ ซึ่งมันเป็นข้อความหรือเป็นคำพูด หรือบางทีเป็นแบบถ้าเกิดหัวหน้าสั่งลูกน้องเนี่ยอาจจะเป็นข้อความที่ไม่ได้ละเอียดมาก เพราะฉะนั้น การทบทวนว่าเราเข้าใจแบบไหนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่าตรงกัน ถ้าเรากับลูกค้าก็ทำหน้าจอดีไซน์แบบนี้ครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น mock up หน้าจอเพื่อให้เขาเห็น look and feel ว่า จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านบนเป็นรูป เลื่อนลงมาเป็นปุ่มด้านล่าง ปุ่มก็จะมีปุ่มเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เวลาคลิกก็เข้าไปทำงานในเมนูถัดไปเห็นแบบนี้นี่ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราคลิกจริงยังคลิกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงเรียกว่าเป็น mock up หน้าจอไม่ได้เรียกเป็น ตัว Prototype นะครับ ถ้า prototype เราสามารถลูกค้าสามารถคลิกแล้วรู้เห็นอ๋อมันไปหน้าไหนเห็นโต้ตอบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอีกลักษณะหนึ่งที่เพื่อนๆที่เป็นสาย develop อาจจะเคยได้ยินก็คือตัว wireframe wireframe มันจะมีแต่เส้น ที่พอจะโยงว่าตรงนี้เป็นปุ่ม ตรงนี้เป็นรูป แต่ไม่ได้มีกราฟิก ไม่มีเรื่องของ UI เข้ามา ไม่ได้มีว่าเป็นสีแบบไหน แต่ทำให้เราเห็นว่า โครงของมันเหมือนพิมพ์เขียว ประมาณนั้นว่าจะออกมาแนวไหน เพราะฉะนั้นมันมีคำตรงส่วนนี้ครับ EP นี้เพื่อนๆที่เป็นสาย develop อาจจะมีคำศัพท์อยู่ 3 ส่วนก็คือ wireframe นะครับ เป็นร่างดินสอ ร่างแบบ mock up ก็เป็นหน้าจอหน้าจอไปเป็นสกรีนไปเพื่อนๆที่โชว์บน PowerPoint ก็น่าจะเป็นลักษณะ ที่เป็น mock up แต่บางคนที่สามารถ เขียนหรือ generate ออกมาเป็นเว็บที่สามารถคลิกได้เลย หรือเป็นแอปที่คลิกได้ เบื้องต้นไม่ได้เก็บไม่ได้มีฐานข้อมูลนะครับ แต่คลิกเหมือนกับเป็นการจำลอง Data ไอ้พวกนี้เป็น prototype อารมณ์เหมือนรถต้นแบบที่เราเคยเห็นในอุตสาหกรรมรถ เขาก็จะมีตัวอย่างที่ เป็นตัวแรกเป็นตัวแรกนะครับ ออกมาที่พร้อมใช้เหมือนใช้งานจริง ตัวนั้นถึงเรียกเป็น prototype ทีนี้เราได้ตัวแรกนั้นเราก็มาดู ทำให้เห็นว่าหน้าจอมันดีไซน์ออกมาแล้ว ดูเป็น ทันสมัยนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ๆนะครับ รูปแบบมีการใช้ dashboard มีการใช้ ไอคอนหรือรูปภาพนะครับ ซึ่ง ตรงส่วนนี้พอเราเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีการแนะนำเพิ่มว่า Design the Barber มี Schedule Management Screen เพิ่มตรงนี้ไหม ถ้าเรามีหน้าจออื่นที่เราบอกว่าอย่าขาด เช่นผมบอกว่า ถ้าในมุมร้านค้าเนี่ยต้องการ ล็อกอินอ่ะผม เดี๋ยวผม gen ตามของมันให้หมดก่อนนะครับ ของมันมันมีคำถามว่าถามไกด์ครับว่าต้องการหน้าจัดการตัว schedule ไหมบอกเอา พอเอาปุ๊บมันก็จะ gen เพิ่มออกมาให้นะครับ มันขึ้นมา เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแถวที่ 2 มันก็จะอิงกับสเปคที่เราตั้งต้นแหละครับ แล้วก็ หลังจากที่มันมีข้อมูล 10 เมนูแรกที่จำเป็นแล้วเนี่ย มันก็จะไกด์ถามเพิ่มว่าอยากได้เมนูอะไรเพิ่ม โดยที่มีตัวอย่าง คำถามขึ้นมาให้เรา ถ้าเราคิดว่าเอ้ยดี อันนี้เหมาะ มีเพิ่มมันเพิ่มมาแล้วดี เราก็สามารถสั่งให้มัน generate เพิ่ม หรือหน้าจอไหนที่เราคิดว่ามัน gen ออกมาแล้วไม่ถูกหรือไม่เข้า เราก็บอกมันใหม่บอกว่าต้องหน้าจอมันต้องควรจะเป็นลักษณะแบบไหน มันก็จะทำให้เราใหม่ เพราะฉะนั้นตัวหน้าจอที่เราเห็นเนี่ย 10 หน้าจอ 11 หน้าจอเนี่ย ตอนที่เรานำไปใช้งานเราก็อันไหนที่เป็นหน้าจอซ้ำเราก็เอาออก เพราะว่า ถ้าไม่มีการแก้ไขก็แปลว่าเราใช้ได้ทั้งหมดเนาะ แต่ถ้าเกิดเรามีการแก้ไข เราก็ต้องเลือก นะครับนำไปใช้ ตรงส่วนนี้ตอนเรานำไปใช้จริงก็สามารถที่จะเอาไปแปะ PowerPoint ได้แล้วนะครับ หรือไปสร้างเป็น PDF เพื่อส่งลูกค้าดู นั่นแปลว่าเราสร้าง draft ข้างบนเนี่ยครับ เราพิมพ์สั้นพิมพ์ยาวก็ได้ เพราะว่าเราสามารถที่จะ มาสั่งเพิ่ม แต่ถ้าเกิด มองว่าถ้าเกิดเรามาสั่งตรงนี้มันก็จะได้เป็นอาจจะไม่สัมพันธ์กัน อาจจะไม่ครอบคลุม เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือเราไปสร้างผ่าน ChatGPT ซึ่งให้มันคิด ทั้งระบบทีเดียว มองว่า ChatGPT เหมือนเป็น SA เหมือนเป็นดีไซเนอร์ที่ คิดทั้งระบบให้ แล้วก็วางโครงคร่าวๆว่า ในแต่ละหน้าจอมันควรจะมีอะไร นะครับ ส่วนคนนี้ก็เหมือนเขาบีบงานมาให้นะคนทำกราฟิกก็ตรงนี้คือคนทำกราฟิก ก็จะดึง ข้อมูล information ที่ได้จาก ChatGPT มาเตรียม โครงมันก็จะสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือถ้าเพื่อนๆจะมาต่อเติม ก็มาสั่งเพิ่ม เพราะฉะนั้นเพื่อนจะเห็นว่าเราก็จะได้ตัวอย่างที่ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ธีมก็สอดคล้องกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากได้ธีมสีนู้นสีนี้ก็ระบุไว้ตั้งแต่ตอนที่เรา สร้างพร้อมด้วย ChatGPT หรือมาเขียนเพิ่มเติมตอนที่เราวางคำสั่ง ว่าอยากได้ธีมลักษณะแบบไหน นะครับ มันก็จะได้ ดีไซน์ให้มันสอดคล้องกัน ระหว่างนี้เราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่า ตัวเราใช้ไปตอนนี้ 33 เครดิตนะครับแอปพลิเคชันเรามีทั้งหมดเมื่อกี้ 11 หน้าจอโดยประมาณนะครับ เรายังไม่ได้สั่งแก้รูปเลยนะครับ เราใช้ของเขาหมด นั่นตรงส่วนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือเรา prompt ไปกี่รอบ นี่คือรอบที่ 1 นี่คือรอบที่ 2 นี่คือรอบที่ 3 แล้วก็นี่คือรอบที่ 4 prompt ไป 4 รอบแล้ว ผมขอทิ้งไว้เลย แปลว่ามันทำงาน เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันเสร็จ นะครับ เราสามารถที่จะ พิมพ์ถามไป หรือสั่งงานมันไปเป็นคำสั่ง ทิ้งไว้ได้ นี่ผมจะ เพิ่มหน้าจอ ตอนที่เลือก service เลือกบริการตัดผมอยากให้มีทรงผมให้เลือกนะครับ ซึ่งผมมีไว้2แนวทางก็คือ ถ้าหน้าจอเดิมที่มันออกแบบไว้ว่าจะเป็นหน้าจอในการเลือกทรงผมอยู่แล้ว แต่อาจจะบอกแค่ชื่อเนี่ย ก็อาจจะไปเพิ่มตรงส่วนนั้นก็ได้ เอารูปเข้ามาโชว์นะครับ หรือจะดีไซน์มาใหม่เพิ่มเติมก็ได้ว่า เลือกไปดูรูปแบบ ครับเดี๋ยวจะเห็นว่าตรงส่วนของการเลือกตรงนี้ ไม่มีรูป นะครับผมอยากเห็น อยากให้ลูกค้าได้ดูรูปในการตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันดีไซน์ออกมาหน้าตาเป็นยังไง มันก็จะมีให้เลือกรูปแบบได้นะครับ เพิ่มตรงส่วนนี้ขึ้นมาในที่ก็คือจากหน้าจอที่เลือก service นั่นแหละ ที่ผมพามาดู นี่ครับเลือก service นะครับ เดิมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัดผมเป็นเรื่องของดู มันไม่มีรูปให้ดูนะครับ ก็ในหน้าจอนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมา ครับ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้ก่อน เป็นก็จะสามารถเลือก ได้ว่าจะเป็นโหมด กลุ่มอะไร แล้วก็เลือกเอาเพื่อจะได้ตรงกัน นี่เป็นกลุ่มของสินค้านะครับ โอเค ก็น่าจะ ครอบคลุมความต้องการผมแล้ว หน้าจอมีตัวอย่างน่าจะครบแล้ว สามารถเอาไปใช้ได้แล้วนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างทีนี้ผมก็ต้อง มี2อย่าง ถ้าเกิดผม ต้องการ ส่งให้ทีมงานนะครับ ผมก็กดปุ่มแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มา enable share เพื่อจะได้ copy link ส่งลิงก์ไปให้กับทีมงาน นะครับ หรือถ้าเกิดผมจะต้องเอามาเพื่อส่งต่อให้ทาง coding หรือโปรแกรมเมอร์เพื่อไปดูโค้ดหน้าจอ code design อะไรพวกนี้ครับ หรือจะเอาไปต่อใน Figma ผมก็ต้องดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่ง การดาวน์โหลดผมก็จะได้สามารถเอารูปไปใช้ใน Presentation ต่อได้นะครับ ผมก็จะเลือกที่ เมนูดาวน์โหลดโปรเจกต์ เดี๋ยวผมเซฟไว้ใน Stitch เป็นตัวอย่าง เรื่องตัดผม มันก็จะลงมาเป็น zip ไฟล์เราเข้าไปดูว่ามันหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ นี่ มันก็จะแยกเมื่อกี้ทั้งหมดเนี้ยมี 16 เมนู ก็เราดูเมนูตามนี้นะครับคือถ้าเรากลัวว่าเราจะไปจัดลำดับไม่ได้เนี่ย เราก็ใช้วิธีการ มาดูเรียงตามนี้ครับ เรียงตามชื่อ เราดูชื่อมันแล้วก็ ไปสร้างหมายเลข นะครับ ไปสร้างหมายเลขลำดับ 1 2 3 เพื่อให้ตรงกับตัว ที่มัน ลำดับต่างตอนออกแบบนะครับ เห็นทุกหน้าจอมันก็จะมีอยู่ 2 ไฟล์เมื่อกี้นะครับ ผมพาไปดูหน้าจอแรก หน้าจอ landing อยู่ไหนนะ confirm customer home ดูหน้านี้ นะครับ มันก็จะมี 2 ไฟล์แบบนี้ทุกอันเลยนะครับ เรารูปแรกเนี่ย อันแรกเนี่ยเป็นรูปเป็นไฟล์ PNG นะครับ นี่ อันที่2เนี่ยเป็นไฟล์ HTML ซึ่งเราเข้าไปโปรแกรมเมอร์เขาจะเอาไปวางโครงสร้างต่อนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะที่มันวาง Mockup Data ไว้ให้ ครับ เขาก็จะเอาไปง่ายในการที่เราสื่อสาร เขาจะไปเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อได้นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็ลอง ฝึกแล้วก็ลองนำไปใช้ ในวัตถุประสงค์ของตัว เองกันนะครับ ต้องฝึกแล้วก็เรียนรู้นะครับ แล้วก็รวบรวมเพื่อเวลาที่เราทำงานจริง เราจะได้เลือกเครื่องไม้เครื่องมือมาได้ถูกนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาด เทคโนโลยีสิ่งดีๆ นะครับ เจอกันใหม่ครับ